สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวอีสานสายล่าแล้วครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่คือเก่านะครับผม นี่เนาะ โดนๆออกเทื่อครับ สภาพไม้ก็แถวๆเก่าๆแล้วครับผม ตามหาเชลยโตเคยได้ยินเสียงไว้เนาะ จากสิไปอยู่ไสก็บ่ฮู้นำเขาครับผม เฮาก็เคยได้ยินเฮาก็ลองมาเบิ่งนะครับผม อาศัยแต่ความหมานคือเก่าแล้วครับ ลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ออกยามเขาแลงคือเก่าครับผม บรรยากาศดีอยู่ครับมื้อนี้แต่ว่าลมแน่ครับผม ช่วงนี้ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะพี่น้อง นี่ครับเขาก็กำลังออกห่วงเนาะ งามครับเขา นกสีหาวว่าบ่ฮู้นะครับผม ตอนนี้อาจจะหาลงกินอยู่นะครับผมบ่ได้ยินเสียงนะครับ เราใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็รู้ครับผม ไว้ใส่ไว้นี่เลยแหละครับนี่เตรียมหญ้าเตรียมหยังมาไว้ถ้าปกลำโพงแล้วครับ ลองลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ไว้เป็นจังไดครับ บ่เว้าหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเฝ้าห่างเฝ้า ใส่เนาะ รอลุ้นรอติดตามครับ เป็นคลิปที่หาชมยากอีกแล้วพี่น้อง โอ้ สองแต้มครับ ดอกเดียวครับผม เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อสักครู่ครับเต็มข้อครับตัวนี้ ใส่ละอีกตัวหนึงอ่ะ โอ้ตกน้ำครับ ชัดสองครับผมพี่น้อง เมื่อนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเด้อลูกเด้อ เต็มคอกันครับตัวนี้ เป็นไดพี่น้อง แจ๋วเลยครับ ดอกนี่ เดี๋ยวพี่น้องขึ้นของ โอ้พี่น้องหมานหมานหมานครับผม มือนี่ ใส่เวลาบ่โดนเลยครับผม แป๊บเดียวครับ มาสองครับ นี่ นกเสียงใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะตัวผู้ครับนี่ คือตัวใดบุครับ เดี๋ยวพี่น้องครับผมขออนุญาตเช็ค เบิ้งตะเกียบตูดจักหน่อยครับผม ตัวนี้ตัวแม่ครับตัวนี้ ตัวผู้ตัวนี้ครับ ก็สิเอาไปทั้งสองนะพี่น้องเนาะ มีพี่น้อง FC เพิ่นสนใจนกตัวแม่อยู่ครับผม เพิ่นอยากเอาไปเฮ็ดเป็นนกหล่อคือกันเนาะ นี่ผมก็สิเอาไปให้เพิ่นนะครับผม นี่ก็เสียงใหญ่ครับสนใจสอบถามได้ครับผม บ่ฮู้ว่ามีค่าล้มบ่เนาะบ่รู้ว่าจักกุกครับผม รู้แต่ว่าเสียงใหญ่ครับก็บ่ถือว่าใหญ่มากเนาะ กลางไปใหญ่ครับผม เสียงมวนอยู่ครับนี่บินมานี่ครับนี่ เสิร์นปุ๊บปั๊บลงปุ๊บตัวแม่ก็ลงตามครับติดทั้งสองนะครับผม ช็อตเด็ดอีกแล้วครับมือนี่ เอาเดี๋ยวผมสิ ลองไปอีกจักหม่องนะพี่น้องเนาะ ยังเวียนๆอยู่ครับผม ว่าสิเป็นยังไงก็รอลุ้นรอติดตามกันไปยาวๆครับมื้อนี้ สิมีแต้ม3บ่ครับผมสิตีไข่แตกบ่นะครับ รอลุ้นรอติดตามครับ พี่น้องครับผมมาหอดไม้สองครับ เพื่อสิห่างบ่วงแล้วก็คำครับผม หมองก็บ่ค่อยเหมาะครับหญ้ามันหนาครับผม หมองตั้งกล้องก็บ่มีเลยพี่น้อง บ่เหมาะเลยครับ นี่ผมก็สิรีอยู่นี่แหละครับนี่ใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเรื่อยๆครับผม หมองตั้งกล้องบ่เหมาะปานใดครับ หญ้ามันรกครับผม ตั้งไว้ไกลมันก็สิเห็นอีกนะครับ เอาจังใดเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะว่าสิหมานบ่ครับผมรอลุ้นครับ พี่น้องครับนกป่ามาแล้วครับผม นกป่าจับทิวอยู่ข้าขังตรงขามครับ ลงแล้วพี่น้องมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บินมานี่พี่น้อง บินมานี่ครับ ลงแล้วพี่น้อง ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ ลงแล้วครับผม อยู่บ่ล่ะ เรียบร้อยพี่น้องเฮ้ย มีคาล้มน้ำพี่น้องเอ้ยตัวนี้ แป๊บเดียวเลยครับผม ใส่เวลาบ่โดนเนาะ พี่น้องเนาะตามคลิปครับอู้ ช่วงอันที่ นกติดอันผมบัดไปกดอันเสาท้ายเนาะพี่น้องมือมันไปถือครับ เอากระบอกบ่าวอีสานบ่เคยเฟกเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นนกบินมาอยู่ครับผมตามในคลิปเนาะ ตัวนี้ก็เสียงกลางไปใหญ่คือเก่าครับผม แข่งก็นี่แหละนี่เนาะพี่น้องเนาะแข่งใหญ่ดีอยู่ครับผม แข่งโอ้นกอายุหลายแล้วครับตัวนี้ บ่รู้ว่าจะกุกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เห็นขันโยนอยู่ครับ แววแววเนาะจากตัวใดมันมี 2-3 ตัวครับเป็นนกกุกหนึ่งทั้งเบิดเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตัวใดนี่อีกตัวหนึ่งครับขันอยู่นี่ เสียงใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้เสียงใหญ่แห้งครับ นี่ครับกำลังเรียกอยู่ เอากับหมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมือนี่ จัด3แต้มเลยครับผม มือนี่ โหดครับ ประวัติศาสตร์ครับผม เดี๋ยวผมเอาออกมาให้เบิ้งเนาะ คู่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง 3 แต้มอีหลีครับผม ของแท้เนาะนี่ ตัวนี้กลาง กลางไปใหญ่ตัวนั้น ก็ ใหญ่กว่ากันอยู่ครับผม ตัวนั้นก็สิไปใหญ่เลยแหละครับเนาะตัวแรกเนาะกับตัวเมียครับผม ตัวเมียนี่ก็สิเอาไปให้อ้ายเพิ่นเนาะ FC เพิ่นสั่งไว้ครับผมเพิ่นอยากเอาไปเฮ็ดเป็นนกหล่อคือกันเนาะนี่กับตัวแม่คือกันครับผม หมองตั้งกล้องมันบ่เหมาะครับผมมันเป็นหญ้าหกๆเนาะถ้าห่างบ่วงกับห่างหญ้าครับ ตัวสิห่างแล้วก็โดนเติบครับผมแปรคำมืดแล้วครับนี่ มืดคือเก่าแล้วครับ ไม้ก็เก่าๆแล้วครับผมมองบ่ค่อยเข่าเนาะตะกี้ วันนี้เห็นมันเข่ามันงามเนาะก็เลยมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นกมันก็หวงเข่าหวงหยังมันก็ น่าจะใจอยู่แล้วครับช่วงนี้ นี่เนาะ ก็ตามนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ว่าหมาอีกแล้วครับมือนี่ โหดโหดมือนี่จัด3ครับในประวัติศาสตร์เลยครับมือนี่ หมานอีหลี เอาก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้สนใจเชลยอย่างไรก็โทรมาสอบถามครับผม แปงครับผม เอากับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับ มีความสุขทุกๆท่านนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวอีสานขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม กับเชลย3แต้มเนาะมื้อนี้โหดครับ ไปถ้าพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ